ซีทรูขนาดนั้นอะ
เออ ไปละ
เฮ้ยทำไมวันนี้ทุกดูเป็นนักข่าวรุ่นรุ่นผมอะ
มันไม่จริงเลย
หลังๆเจอนักข่าวรุ่นเด็ก
บางคนก็อาจจะแก่กว่าก็ได้
อุ้ยใส่มาด้วยอ่ะเขาใส่มาด้วยอ่ะ
อะไรคือปกติอ่ะมา
เอาธุรกิจล่าสุด
อุ้ยขอบคุณครับ ได้เหรอฝากได้เหรอ
ได้ เป็นมายังไงถึงไปทำมา โอ้
อ๋อคือจริงๆคือตอนนี้ทำร้านบะหมี่เป็นแบบกล่องพร้อมกินครับผม เออคือคือจริงๆอ่ะเริ่มจากผมมีเพื่อนเป็นเชฟแล้วผมอะอยากให้เขามาช่วยคือผมอะอยากทำอาหารของแม่ อาหารที่แม่ทำให้ผมกินบ่อยๆอ่ะ ขาย อะไรอย่างงี้เลยเลยช่วยเลยคุยกับคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบ ให้มาดูแบบให้มาดูสูตรมาดูเขาเรียกว่าเบื้องหลังบ้านให้หน่อยเพราะเราไม่รู้เรื่องไงแต่คุยไปคุยมาก็เลยแบบเฮ้ยทำบะหมี่ขายกัน เออทำบะหมี่กันเพราะเพราะผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากอยู่แล้ว ก็เลยสังเกตได้ในรายการจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบแทบทุกแทบทุก อี พี อะไรเงี้ยเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากแล้วแล้วก็แบบรู้สึกว่าตอนนี้ในตลาดมันจะเป็นแบบเส้นหมี่แต่เราอะชอบกินบะหมี่ เส้นสีเหลืองก็เลยทำเป็นบะหมี่ เป็นบะหมี่ที่มันสะดวกพร้อมทานออกมา
เป็นบะหมี่แบบไหน
ก็คือจะมีสองเส้นครับผมจะมีเส้นเส้นบะหมี่เป๊าะซึ่งหากินยากเป็นเส้นแบนกับบะหมี่เส้นกลมธรรมดาแล้วก็จะคลุกกับ หมูสับหมูชิ้นหมูเด้งแล้วก็ซอสสูตรของร้าน อะไรอย่างเงี้ยก็โปรตีนสูงด้วยสำหรับใครที่ดูแลสุขภาพ คือคือคือไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เป็นอาหาร healthy แต่แค่มันโปรตีนสูงเฉย
สูตรนี้ไปได้มายังไง
ก็คือก็คือเป็นสูตรที่คิดกันเองกับเชฟครับผมกับเพื่อนๆไม่เยอะครับผมเพราะว่ามันด้วยความที่เราพุ่งตรงแล้วมันก็มันเป็น
ลงทุนเยอะไหมเนี่ย
Delivery เราไม่ได้มีหน้าร้านมันไม่ได้ต้องลงทุนมันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรใหญ่โตอะไรเงี้ยมันแถมแถมเราทำ Delivery เราเองก็สามารถทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันได้
แฟนๆถามฝากถามต้องกดยังไงถึงจะได้กิน
ก็เอ่อขอโทษด้วยช่วงนี้คือไม่อันนี้มัน
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าออเดอร์
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
พร้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พร้อม
ขอโทษด้วยคือช่วงนี้อาจจะอาจจะยากนิดนึง
เล่นตัวเหรอคะ
ไม่ได้เป็นตัวเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเพิ่งเปิดมาประมาณเราเราเพิ่งเราเพิ่งเปิดมาประมาณ เอ่ออาทิตย์กว่าๆอาทิตย์นิดๆแล้ว แล้วเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้คาดเราไม่ได้คาดหวังว่า
มันจะตอบรับ
มันจะผลตอบรับดีขนาดนี้ ตอนนี้ก็กำลังเร่งขยายการผลิตอยู่ครับผมคือตอนเนี้ย วีคแรกอ่ะเราตั้งใจคิดว่าวันละหนึ่งร้อยกล่อง แต่ว่าพอมันพอมันวีคแรกมันหมดเร็วมากพอมันวีคที่สองนี่ก็เลยขยายเป็นสองร้อย สองร้อยอะไรเงี้ยมันยังมันก็ยังหมดเร็วอยู่
ได้ข่าวว่าทีมงานมีน้อยเหรอคะ
ฮะ
ทีมงานมีน้อยเหรอคะ
ก็ต้องมันทุกอย่างมันมันมัน
มันใหม่ๆ
มันเร็วเกินที่เราจะขยายคือคือเราเราก็ต้องทุกวันนี้ก็เลยต้องรีบรีบหาคนเพิ่มหาอะไรเงี้ย
มีเทคนิคไหมคะ ถ้าแบบถ้าจะต้องแบบสั่งให้ ทานต้องเป็นยังไง
ก็แค่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ สิบเอ็ดโมงก็เข้าแอปกดเลย จริงๆ คือตอนนี้มันเปิดร้านอ่ะผมมีแอปหลังบ้านใช่ไหมก็คือพอ สิบเอ็ดโมงปุ๊บมันเด้ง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 ก่อน
เออไอยอดล่าสุดมันหมดภายในกี่นาที
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ใช่
ใช่
วันนี้เลยนะ นาทีหนึ่ง
เนี่ย แล้วใครจะได้กิน
อเล็กไม่ได้กินแล้วนะ อย่างนี้คนตื่นมาสิบเอ็ดโมงนาทีก็ไม่ทัน
ไม่ คือเราก็ต้องพูดไปก่อน คือมันแต่เมื่อเช้าเมื่อกี้หนึ่งนาทีหมดจริงๆ แต่ว่าก็คือก็คือ คืออนาคตมันจะง่ายขึ้นเพราะเราจะขยาย
เออ ขอโทษลูกค้าก่อนเลย
ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วย
เออ
แต่ว่ามันก็
อาจจะยังต้องรอก่อน
ต้องก็ต้องรอก่อน
รอบหน้าคือเมื่อไหร่
ไม่ไม่คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงตั้งนาฬิกาไปเล็กว่ามีโอกาส
รอบหน้าเปิดเมื่อไหร่นะ
ครับผม พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมง
อ๋อ
เปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมง
ก็คือใครตื่นสายหน่อย
พรุ่งนี้ก็เพิ่ม พรุ่งนี้ก็เพิ่มอืมครับผม
ลงทุนเยอะไหมอเล็ก
เป็นคำถามที่เมื่อกี้เขาถามไปแล้ว
แรงมาก
ขอโทษ
ก็ตอบ
ยอกยอกยอก
ก็ตอบพี่เขาไปสิ
เล็ก
เอ้ยเออ
เดี๋ยวจะเพิ่มขยายการลงทุนบอกไปเลยว่าแบบ
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคตอนเริ่มอ่ะ
หลักล้าน
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มมันไม่
ฉันไม่ได้ยินฉันไม่ได้ยินจริง
ตอนเริ่มไม่ได้ลงเยอะ เพราะว่ามันเป็น delivery แต่ว่าพอเราต้องขยายอ่ะมันก็ต้องเริ่มต้องใช้ใช้
หันมาฟังทางนี้
มันก็เริ่มต้องใช้ทุนทุนขยายเยอะ
คนถ่ายอยู่นี่
อ่าด้วยด้วยด้วยคนด้วยด้วยครัวด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องก็ต้องเริ่มลงทุนเพิ่ม
เออ อ่า
อ่ะ
อืม
คือเปิดเปิดธุรกิจเพราะว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือเปล่าคะ
อุ้ย
มันก็เป็นหนึ่งในการเอ่อปูทาง
เออ
เออ
สู่อนาคตอันสดใส
เออ
แปลว่าพวกลูกค้าที่สั่งนี่คือเป็น
เออ
มีส่วนร่วมกับการ
เออมีส่วนร่วมกับสินสอดของมั่น
ขอคุณโบ
เออ
คุณ
ก็เป็นไปได้
เฮ้ย
เออไม่ต้องใส่ซองนะเราเราไม่ต้องใส่ซองแล้ว
งั้นพี่ซื้อบะหมี่พี่ไม่ใส่ซอง
แต่ว่าแขก
พี่ไม่ใส่ซองนะ
เออไม่ใส่ซองแล้วนะ
เออไม่เป็นไร
เออ
ก็อาหารในงานน่าจะเป็น
บะหมี่
บะหมี่
อ่า
ไม่ไม่
ไม่
เอา
แต่คือตั้งใจทำธุรกิจเพราะว่านี่หรือเปล่า
ก็ก็ ไม่ใช่คือคือเราเราเองก็คือช่วงนี้เลยก็ยุ่งมากอยู่แล้วในวงการอ่ะ
อนาคต เออ
เพราะว่าเราเองก็ถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังตอนเนี้ยก็ยุ่งมากเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าพอเราโตแล้วอ่ะ เราเราเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเราใช้ชีวิต สบายไปหน่อย เราไม่เคยเราไม่เคยเราไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตแบบ ต้องต้องสมองคิดเยอะอะไรแค่เนี้ยแต่พอตอนเนี้ยเราแบบ ได้แบบมาลงมือทำของกับมันเต็มเต็มจริงๆไงมันก็เราก็รู้สึกสนุกดีเราก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าพอเราได้ลงเอาจริงกับอะไรสักอย่าง เราเองก็ทำได้ครับผม
แล้วทางโบเขาชื่นใจไหม
เขาก็บอกว่าเก่งมากเก่งเขาก็ชมเขาก็แบบเขาก็แบบให้กำลังใจด้วยเพราะเพราะว่า ช่วงเนี้ยคือนอกจากถ่ายใช่ไหมนอกจากถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรพวกเนี้ยเราก็จะวุ่นอยู่กับมือถือคุยคุยตามงานตามนู่นตามนี่อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยจะวุ่นวุ่นนิดนึงเขาก็แบบเขาก็อยู่ข้างๆแหละว่าก็ก็ก็สู้ๆแบบเก่งมากอะไรเงี้ยอืม
เขาทำตำแหน่งอะไร
โบอะครับ
ตำแหน่งอะไรเออเขามีตำแหน่ง
เป็นเออเป็นกำลังใจหลักครับผม
จ่ายเงินไหมจ่ายเงินไหม
เออ
ว่าเตรียมเป็นแบบ
กำลังใจหลัก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตรียมเป็นเท่าแก่เนี้ยส่งตัง
เดี๋ยวนะ แล้วอย่างนี้แล้วโบได้กินแบบรัดคิวเลยไหม
เออ เออ
อะไรนะครับ
โบได้กินรัดคิวเลยไหมคะ
เออ
โบมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า
อ่ะคิดอยู่คิดอยู่ตอบ
อ่ะ
เอาเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ดีๆนะ เออ
โอ้ลูกค้า
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วย
เออถูกถูก
คือคิว
คือคิวหนึ่งก็ต้องเป็นแฟนอยู่แล้ว
ก็คือมันมีคิวแรกอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อเขาไม่ได้คิวแรกเขาคิวศูนย์
เออไม่
โบไม่มีคิวอยู่แล้วอะ
หรือ
เป็นเป็นเออโบพอดีโบเป็น คิว คิว ซี
อ่า
หรือว่าร้อยกล่องแรกคือโบหมด
ฮะ
ร้อยกล่องแรกคือโบหมด
ไม่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ชอบกินบะหมี่อะไรขนาดนั้น
บะหมี่สินะ
เออ
นานๆกินทีเหมือนกัน
เป็นคนแหละ
อ๋อ
เออเอาอย่างนี้มีเวลาให้เขาเหรอ
เออ
เพราะว่าแบบห่างไกลกันพอกลับมาอยู่ใกล้กันแต่แบบเอ้ยเราก็มัวเออมัวแต่
ก็ทำเออ
แต่ว่าก็คือ
ทำงานไง
ก็ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันเพราะว่าเราเราเองตอนอยู่ตอนอยู่ที่นู่นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวกลับมาโบก็คือต้องลุยงานเหมือนกันเราเองก็ลุยงานเหมือนกันก็มีเวลาว่างก็ค่อยให้เวลาค่อยให้เวลาเจอกันแต่ว่าแค่ช่วงเนี้ยพอเจอกันผมเองก็แบบ
ยุงยุงยุง
เออเขางอนไหมเขางอนไหม
เขาไม่งอนเขาเข้าใจ
โดนวีนบ้างหรือยัง
ไม่โดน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 
มียังเสีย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 งสามมายังพี่เล็กอย่างเงี้ยมายัง
ยังยังยังเพราะเราบอกเขาเราบอกเขาว่าเออเดี๋ยวอนาคตนะถ้าเกิดมันไปได้ไกลนะหนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลย
โอ้ย
เออ
มีเหรอ
เออ
มีเหรอมี
เออ ไม่มันไปได้ไกลนะ
ซื้อของ เออ
ว่าเรา
เออ
หนูอยากได้อะไรเลย
หนูอยากได้บ้านอยากได้รถอะไรอย่างเงี้ย
เตรียม เออหนูอยากได้พี่อะค่ะเออ
เออ
เออ
ต้องขายได้สักวันละแสนกล่อง
อ่า
ลวกลวกมันเลยใช่ไหมลวกมันเลยลวกเส้นมันเลย
วันละวันละแสนไม่วันละแสนกล่องปุ๊บยังไงไปขอเลย
เออ ฮะ
เออ
โอ้ถ้าได้วันละแสนกล่องนะ
เออวันละแสนกล่อง
เออ
เออมา
พูดเลย
เออ
พูด
พูดเลย
เออพูดไว้
พูดพูด
เร็วๆพูดเลยพูดเลย
พูดไว้ พูดไว้
พยายามเพียบ
พูดเลยถ้าได้แสนกล่องเราจะทำยังไง
พูดไว้ เฮ้ยมันมันขนลุกอยู่นะถ้ามันได้อะ
มันได้จริงนะ
เออ เออ
ผมสาธุก่อนเนาะเนี่ย
เออ
วันละหรือว่า
แต่ว่า
วันละ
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 อ๋อวันละ
วันละ
นี่ขายทั่วโลกเหรอ
เออ
เฮ้ยอย่าไป
ขายให้ประเทศไทยก็ได้แล้ว
เธออย่าไปนี่นะมันได้นะ
เออ
ทำระบบหลังบ้านดี
ถ้าเกิด
ทำอะไร
ต่อให้ไม่ถึงแสนน่ะ
เออ
ผมก็อยากอยู่ดี
เอออยากแต่งกับเขาอะเนาะ
พูดดี
เอาเป็นว่าฝากด้วยครับผมเข้าไปติดตามได้ใน ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ Noods N O O D S T H ครับผมฝากด้วยครับผม
อ่าแล้ววันเกิดล่าสุดวัน
อ่าวันเกิด
ๆวันเกิดอ่ะ
เกิดแฟนสาวเรา
เขาให้อะไร
ครับผม
เขาเปย์นะ
เขาให้สร้อยข้อมือ
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะที่ใส่อยู่ป่ะ
ครับผม ใช่
เฮ้ย
โชว์โชว์โชว
ไหนดูซิ insert ซิ insert ซิ
์
แสบตา
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
มันไม่ใช่เราเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ฮะ
โอ้จับหูหน่อยจับหูหน่อยโอ้ย
โอ้ยแสบตาเอาแบบเอาเอาเอาแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจ
ใส่ผมใส่ผม
ฝั่งนู้นเรียกอะฝั่งนู้นเรียกฝั่งนู้นเรียกไงนะ
ปกติ เอ้ยปกติเราเราสายนี้เราแบบนี้เหรอเราแบบ
เราก็ใส่เราก็มี accessory ของเราบ้างอยู่แล้วแต่ว่าก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ feel Gen Z
ใช่
เป็น accessory Gen Z
เออ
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 เพราะมันมีความวิบวับมี
ใช่พอได้ปุ๊บก็เลยต้องไปไปทำหน้าเลย
อ่ะฮะอ๋อให้มันดูเจนซีเหรอ
ให้มันดูแบบเข้ากับ accessory ที่ได้มาซะหน่อย
หรอ
โอ้
หยอกหยอก
อันอันนี้มาที่เขาบอกว่าส่งมาส่งมาไม่ทันวันเกิดอันนี้หรือป่ะใช่
ใช่เสร็จไม่ทันอะไรเงี้ยครับผม
เฮ้ยแต่มันมันสวยนะ
สวยไหมสวยเนาะ
สวย มันมีความมาก
อ่ะโชว์นี่นะโชว์กล้ามนิดนึงโชว์กล้ามกล้ามยังไงนะกล้ามแน่น
มันเป็นเพชรค่ะเนี่ยเอ
เออ
คราวที่แล้วมีสัมภาษณ์ผมบอกว่า
เออ
ไม่บอกหรอกว่าอะไร
ใช่ใช่
ใช่
แล้วอันเนี้ย
จำได้เลย
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้มีสัมภาษณ์
นี่อันนี้ต้องบอกอ่ะ เออ
เออ
เออไม่รู้จริงๆ
ก็เลยต้องบอกไง
ก็เลย
มางานวันนี้ผมแทบไม่รู้อะไรเลย
ก็ใส่โชว์ไปเลย
นอกจากมาโปรโมทซีรีส์
เออ
เอา
ไม่รู้ว่าด้วยต้องมีสัมภาษณ์ผมก็เลยใส่มา ไม่งั้นไม่ใส่มาหรอก
เอ
โอ้
ใช่
อเราอยากอวดด้วยหรือเปล่า
ใช่เหรอ เออ
อ้าวมีไหมล่ะ
ว้าว แรงมาก แรงมาก
เขาอิจฉาเขาอิจฉาเออ
ทุกคน เลยจ้านะ
เขาอิจฉากันไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเออ
หลายดอกอะนะวันนี้หลายดอก
กลับบ้านไปมีคนร้องไห้
หลายดอกละเออ
หลายแค่นี้เลยค่ะ
หลายดอกละหลายดอกละ
หลายดอกมาก
อืม
เออ
เนาะ
อ่ะโชว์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 อีกที
ครับผม
โชว์อีกทีมันมีความหมายทางใจกับเรายังไงบ้างสร้อยเพชรอันเนี้ยเออ
happy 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 ครับผม เขาเขา อย่าถามสิจำไม่ได้
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โบโบมีบอกว่าแบบอันนี้มันคืออะไรอะไรอะไร
เอามีความหมาย
อ๋อแต่เราลืม
เราเราไม่รู้ชื่อของมัน
ใช่ไหม อ๋อ
อุ้ยเราลืมแหละ
เขาเขารู้
อุ้ย
อุ้ย
เอาคืนเหรออ๋อเอาคืนเหรอ
อุ้ย
เออเอาคือ
อุ้ยรักความ
อ๋อคืนเหรอมันเป็นชื่อหินไงชื่อพลอยอะไรอย่างงี้เราจำจำชื่อไม่ได้
อ๋อ
เออ
อันนี้มันเป็นคู่ไหมเพราะว่าโบก็ใส่คู่ด้วยปะ
เป็นมีเอ่อโบทำไว้ก่อนแล้วมีคล้ายๆกันเฉยๆ
อ่
แต่ว่า
ไม่ไม่ไม่ได้
า
คู่กัน
เหมือนกันแต่ว่าก็อืม
จำชื่อสร้อยไม่ได้แต่จำได้แบบชื่อโบ
เออ
ใช่ครับผมจำจำจำชื่อโบไม่ได้ก็แปลกแล้ว
เออ
หลายดอกเอาเอา
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก้าอี้เก้าอี้